สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้กูจะพาทำยำปลาดุกฟูนะคะ วัตถุดิบกูใช้ปลาดุกย่าง 2 ตัวนะคะ ย่างสุกแล้วนะคะ ผักกรีนโอ๊คหรือผักกาดหอมค่ะไว้รองจาน มะม่วงดิบรสค่อนข้างเปรี้ยวนิดๆนะคะ หัวหอมแดง 4-5 หัวค่ะ ขั้นตอนที่ 1 แกะเนื้อปลาดุกออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาสับ สับให้ละเอียดเลยค่ะ สับจนเป็นแบบในนี้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้เยอะๆหน่อยค่ะ และนำลงไปทอดให้ฟูเหลืองเลยนะคะ ขอจัดจานก่อนเลยนะคะ ก็จะมี เขาเรียกเหมือนคล้ายๆผักกาดขาวค่ะ แต่มันเป็นกรีนโอ๊กนะคะ อันนี้คือปลาดุกฟูที่ได้นะคะ โรยถั่ว ส่วนน้ำยำมากุดเคี่ยวไปเลย จะได้เก็บได้นานค่ะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็เขี่ยพริกออกนะคะ ตามด้วยมะม่วงที่เราสับไว้นะคะ เพิ่นสับไว้1ลูกค่ะ แต่คงใช้ไม่หมดนะคะ เพราะว่าอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ กุดไปแช่น้ำเกลือไว้อะค่ะ มันก็เลยฉ่ำๆนิดนึงนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยๆนะคะ เพราะมันจะมีฉุนๆนิดนึง หนังปลาเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เมื่อกี้นี้กุดเก็บมาทอดให้กรอบเลย เอาไว้โรยหน้าค่ะ มืออาจจะไม่นิ่งนะคะ ใช้มือเดียวขอโทษด้วยนะคะ เพิ่มหนังปลาลงไปอีกเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำปลาดุกฟูแบบง่ายๆนะคะ ต้องอร่อยแน่นอนค่ะ รับประกันได้ เดี๋ยวกูจะไปทานกับข้าวสวยนะคะ ขอบคุณสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปง่ายๆในการทำปลาดุกฟูค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสวัสดีค่ะ